สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีนะคะ การพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ การมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ มีความหวังมากขึ้น การงานนะคะ ธุรกิจการทำงานมีความลงตัวนะคะ เหมาะกับการลงทุนธุรกิจใหม่ๆ เปิดสาขาขยับขยายกิจการ หรือการมองหาสมัครงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ถูกใจ เป็นโอกาสนะคะ ที่จะได้แสดงความก้าวหน้า ได้แสดงฝีมือ สำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้ เรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชค เรื่องของเงินก้อนเงินมรดก หรือได้รายได้ที่ไม่คาดฝันที่รออยู่ หากมีการเจรจาเรื่องของการเงิน สัปดาห์นี้ก็จะราบรื่นนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของแพ้ฝุ่นแพ้ควันนะคะ หรือว่าโรคปอดหลอดลมต่างๆ เอ่อ เรื่องของธาตุไฟนะคะ ระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีสำหรับบางรายนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์สละโสดนะคะ หรือว่าพบเนื้อคู่ที่ถูกใจ มีคนที่คุยคุยอยู่นะคะ อาจจะพัฒนาเป็นคนรักได้ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็มีโอกาส เอ่อ มีทายาทเพิ่มนะคะ บางคู่ที่อยากต่อเติมตกแต่งบ้าน หรือซื้อยานพาหนะนะคะ ซื้อมาขายไป นำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านนะคะ หรือมีพิธีประเพณีบางอย่างร่วมกัน ก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ